หน้าตาอาหารเราวันนี้จ้าอาหารถ้วยเดียว สวัสดีจ้าพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วมื้อนี้นางกับพาพี่น้องมากินต้มกับเปียกเส้นก๋วยจั๊บญวนนี่แหละจ้าบางคนก็เอิ้นก๋วยจั๊บญวนบ้านนางเอิ้นข้าวเปียกเส้นจ้า ต้มใส่กระดูกอันอ่อนหมูล่ะจ้าที่ไปซื้อมามื้อนั่นล่ะผุนอาจารย์นั่งอยู่ผุนมันคันมันนั่งโต๊ะนี้น้ำนั่งบ่ถึงจ้ะมันเตี้ยก็มันหน่อยนึงสินะแต่ว่านางว่าโต๊ะนี้พอดีกับนางอยู่เพราะว่ามันค่อยเห็นกับเขาจ้ะ ผุนอาจารย์เบิ่งดูซ้ำกินข้าวเปียกนางว่ามันซ้ำเกียหมู อุ้ย มาจ้าเฮามาปรุงกันเลยนางสิพาปรุงใส่บักพริกค่ะนี่ ไอ้จ๋าว่าปรุงด้วยหรือเออปรุงเถอะเนาะอยากปรุงก็ปรุงบ่อยากปรุงก็กินโลด นั่งอยู่ทั้งโต๊ะพุ่นจ้ะมันบ่มานั่งนำนางนางบอกว่าอยากนั่งก็นั่งบ่อยากนั่งก็ไปนั่งผู้รถดอก มันนั่งบ่ถึงจ้ะ น้ำส้ม น้ำส้มสายชู ชูกำลังให้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอต่อไปจ้า คนละเรื่องเดียวกันเลยน้ำส้มสายชูเนี่ย เอาเป็นมั่วๆจังละค่ะ เอ้ย นางกับบ่ว่างจักมือจากว่านางยากอีหยังพี่น้องเอ้ย ถ้านางบ่ได้ไปหาก็อย่าเฝ้าว่าเฝ้าอย่างนางเด้อค่ะ นางก็สิไปคือเก่าหั่นล่ะ เพิ่นใดถึงเส้นชัยแล้วก็ดีใจนำเพิ่นเด้อค่ะ เห็นเพิ่นถึงเส้นชัยแล้วก็ดีใจอยู่ดอกเจ้าของหาว่ามีเวลาไปเฮ็ดคือเพิ่นดอกจ้ะ บ่มีเวลาไปนั่งไล่นะจ้ะ มีเวลานั่งไล่ตอนแรกเวลาหลายเดี๋ยวนี้เวลา ก่อนจะเฮ็ดคลิปนะจ๊ะคิดว่าเวลาเจ้าของนี่หลายคักแต่ว่าพอมาทำคลิปแล้วเวลาบ่พอแล้วจ้ะเวลามื้อนึงนี่โอ้ยนางว่ายังอยากให้มันยาวกว่านี้อีกอยู่จ้ะเฮ็ดหยังก็บ่พอเลย ปรุงแล้วก็ซิมมันกันนะจ๊ะ แซ่บแล้วจ้ะแซ่บคือเก่าล่ะนะปรุงบ่ยาก ขาดน้ำส้มกับบักพริกนี่มันตาย ใส่สองอย่างกันนี่เข้าไปแซ่บเลยจ้ะนาง พูดนะจ้ะ ดูเสียนอืดแล้วข้าตะเบาข้าตะเฮ็ดทันเฮ็ดนี่ ขัดของทางเทคนิคนิดนึงจ้ะว่าหั่น แสงบ่พอนั่งสิบ่งาม เดี๋ยวมันจะสวยไม่สู้กล้องจ้ะ อืม คำแรกแห้งมันปังๆคือพี่เพิ่นนะคะ อืม กระดูกอ่อน ใส่แครอทกับก้านหัวอันกับก้านผักขึ้นฉ่ายสองก้านจ้ะ ขิงบ่ได้ซอยใส่บ่ใส่ซอยอันแบบเป็นฝอยๆด้วยจ้ะ เป็นแว่นก็ยัง เฮ็ดใส่ข้าวปุ้นด้วยจ้ะจกมาแตะตู้เย็น ทิ่มลงหม้อแล้วจ้ะ อืม แซ่บจ้ะหอม อันโรยหน้าเฮาก็มีอันฮอทดอกจ้ะฮอทดอกใหญ่ มักกะลาใหญ่อันทอกแขนพี่ นั่งกับหั่นเขายังหมูย่อโรยหน้า นี่จ้ะ แนวโรยหน้าเฮา ฮอทดอกใหญ่แล้วก็อันก้านผักขึ้นสายนี่จ้ะ ไว้ถ้าโรยไว้ถ้าเติมอีกฮะ เอาอีกถ้วยหน้าจ้ะ แต่ว่านั่งถ้วยนี่ก็คือสิอิ่มแล้วล่ะ มันมันถ้วยแล้วครับมันมันห้างเกียร์หมูเอาโลด พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานมาจ้ะไปเฮ็ดงานเมืองนึงหั่นล่ะ ก็เลยพาก็ได้กินข้าวแต่งสิ่งแต่งของอยู่ แซ่บๆจ้ะ อาจารย์มันถามว่ายังไม่กินอะไรแต่เช้าเลยนะบ่ได้กินจ้ะไม่หิวแล้วจันหิวแต่ดอกเจ้ามันก็ อยากเฮ็ดให้มันแล้วถ้ากินเทื่อเดียวจริงๆนะจ้ะ ตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่บ่ายสองกว่าจ้ะบ่ายสองสิบห้าแล้ว นางเอกเด็กเส้นจ้ะ เส้นก๋วยจั๊บ เออเส้นก๋วยจั๊บญวน บ้านนางเอิ้นข้าวเปียกเส้นจ้ะ อืม แซ่บจ้ะ ยั่วๆจ้า อาจารย์นั่งกินกับดอกไม้อันอยู่คน ผมว่านี่นั่งไปร้านมือสอง ไปคนเดียวอีกจ้ะบ่มีบ่มีหม่องไปพ่อใหญ่เลยขับรถพาเล่น ก็เลยบอกว่าเออถ้ามันไกลร้านมือสองพาฉันไปแวะนะท่านก็เลยไปเห็นต้นไม้เลยถ่ายรูปต้นไม้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เลยว่าซื้อไม้เพิ่นเนี่ยเพิ่นก็เลยมาเอาจากมือเนี่ย กินอิ่มแล้วก็สิพากันไปอัน ไปอันร้านค้าไปเงินห้างจ้ะสิพากันไปซื้อกระถาง สั่งบักกูดไว้ สั่งบักกูดไว้จะโดดแล้วที่นางว่านั่นล่ะ สั่งเพิ่นส่งแล้วเพิ่นว่าเพิ่นส่งแล้วจักว่าจักมือแล้วบ่ขึ้นนานได้แต่บุนี่ค่ะย่านมันตายเฮาเสียเฮาซื้อแพงเนาะหลายมื้อแล้วก็ย่านมันตายจังซี่นะจ้ะ บัดนี้ก็บ่อยากไปเซ้าซี้เพิ่น อาจารย์ว่าหนูกลัวมันตายจังเลยพี่ลุงว่าซั่น ตายก็จำเป็นตัวซั่นดอกเพิ่นว่าเพิ่นส่งแล้วเฮาสิไปเฮ็ดจั่งใดได้ซั่นดอก เพิ่นสั่งเตยจ้ะนางสั่งตะบะกูดมาปลูก พอได้แย่ง ขิงจ้ะขิง กินง่ายตัวจ้ะ ลื่นปลื้ดปลื้ดลงคอเลย มาจากถึงเขานั่งเอก อาหารง่ายๆจ้ะ ต้มกับเปียกเส้น ถ้าลิปมาหันกินเข้าไปก็โอ้สีลิปหมดแล้วค่ะ ทีเดียวสียังน้ำมาท่ามันก็จะบ่ติดเขาจะบ่ลบออกกว่านี้เนี่ย เนี่ยนี่จะเป็นโรคกระเพาะไตที่มันว่าเนี่ยเนี่ย เผ็ดอยู่นี่นี่จ้ะ ทั้งสมทั้งเผ็ดโอ้ยคักนั่ง นั่งว่าสิว่า นั่งไปเยี่ยมบ้านนั่นบ้านนี่จังซี่นะจ้ะแล้วบัดนี้นี่เพิ่นกลับมาเยี่ยมนางนะจ้ะ เพิ่นกลับมาเยี่ยมนางไว้ แต่ว่าเพิ่นกลับมาเยี่ยมก็ขอบคุณอยู่หรอกค่ะแต่ว่าเพิ่นกลับมาไวจังซี่นะจ้ะมันหลุดเด้อจ้ะเพราะว่านางเห็นมื้อเช้านี่ของนางเอ้านางติ๊กใส่สมุดไว้แล้วว่านางคือกดติดตามเพิ่นแล้ว พอนางไปไล่เบิ่งอีกโอ้ยเพิ่นกลับมาหานางไวจ้ะมันหลุดก็ฝากพี่น้องผู้เฮ็ดคลิปนำกันเด้อจ้ะ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามาหาไว้เว้นกันระยะห่างจากมือสองมือนางก็เว้นจั่งซั้นคือกันจ้ะแต่ว่าเพิ่นเข้ามาก็ดีใจอยู่จ้ะบ่แม่นว่าบ่อยากให้เข้ามาแต่ว่าก็บ่อยากให้หลุดจากทางจ้ะส่วนสิได้แต่ละคนส่วนสิได้ยอดผู้ติดตามเนาะจ้ะ อาทิตย์นี้ยอดผู้ติดตามนางบ่ขึ้นเลยเพราะว่านางบ่ได้ค่อยไปตอบคอมเมนต์บ่ค่อยได้ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง นางไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องมื้อนั้นหน้ากระดาษนึง ธรรมดามันต้องกลับมาจ้ะแต่นางเบิ่งแล้ว มันคือสิหลุดอยู่จ้ะเบิ่งน่ะเพราะว่า เพิ่นก็หลุดคือกันจ้ะเพราะว่านางกดให้เพิ่นแล้วเพิ่นกลับมาหานางไว้มันหลุดทั้งสองฝ่ายบ่เรื่องสิจ้ะเบิ่งทรงน่ะ ฝากพี่น้องนำแหน่เด้อจ้ะอย่าฝ่าวมาไว้ค่อยๆเว้นระยะห่างกันเฮาน่ะ มันค่อยบ่หลุดจากฝ่ายจากทางส่วนสิได้แต่ละแผ่นเนาะจากกระเบื้อง นางก็เว้าหลายๆคันนางได้เว้าจังซี่ล่ะนางสิลืมบ่แม่นหรอกค่ะคันนางได้กินแล้วนางก็กินคันนางได้เว้าก็ให้นางได้เว้าเนี่ยเพราะว่านางลืมเว้าว่าที่เว้าล่ะยามนั้นน่ะครับลืมคือเก่าจ้ะยามกินน่ะ ทำมันต่อบัดนี้นี่จ้ะเดี๋ยวให้นางคิดอีกออกอีกก็นางสิเว้าสู่ฟังอีกว่านางสิว่าหยังพอมันหลุดมันหายไปจ้ะ กินอีกจักสองคำก็น่าจ้ะเดี๋ยวสิเว้าอีกสู่ฟัง ว่านางไปไสมาเนี่ย ซ้ำซ่าคิดพอ นั่งไปเยี่ยมเพื่อนเก่าแล้วจ้ะ สองสามมื้อบางหันนั่งไปเยี่ยมเพื่อนเก่าที่คอยติดตามเฮามาตั้งแต่นางเฮ็ดคลิปพุ่นนะจ้ะ เป็นนางคือว่าไปเยี่ยมเพื่อนเก่าที่จ้ะ เฮากดติดตามผู้ใหม่ไปจังซี่มันก็ขึ้นเทิงไปเรื่อยเนาะจ้ะเนาะมันก็ส่วนสิเห็นผู้เก่าจ้ะนางก็ไล่นางก็ไล่ขึ้นไล่ขึ้นเลยแล้วบัดนี้นี่นางคอยตอบ นางไปหาเยี่ยมเพื่อนเก่าตั้งแต่เฮ็ดคลิปที่แรกพุ่นนะจ้ะนางไล่ลงบัดนี้ไล่ลงคอยไล่คอยไล่ลง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่น่ะมันหาบ่ยากดอกจ้ะมันอยู่ข้างบนอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อนเก่าน่ะจ้ะมันอยู่ต่ำอีหลี นางก็ว่าอยู่โอ้สัวสิได้ไปหาเพิ่นเนาะ ฮอดซัวฮอดเป็นพันคนทางสิ โดนๆเขาไปพ้อกันจังซี่นะจ้ะนางว่าน่ะ เพื่อนเก่าก็อย่าฟ้าวน้อยใจแล้วจ้ะนางก็ ทยอยสับเปลี่ยนไปหาทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หั่นล่ะจ้ะ ผู้ใดเป็นคือนางเอกบ่จ้ะคือจังงั้นนางเคยเว้ากับพี่เพิ่นอยู่เนาะอันมันก็ยากมันก็ยากบ่คือกันคันออกบ้านเนี่ยนางสิคันนางออกบ้านนางก็สิเบิ่งคลิปไปในรถหรือนางสิไปไปทางอื่นเนี่ยนางก็เบิ่งได้คันออกบ้านน่ะเบิ่งคลิปเพื่อนเก่าได้ แล้วก็ติดตามเพื่อนใหม่นำได้จ้ะแต่ว่าคันนางมาตอบคอมเมนต์น่ะนางต้องมานั่งตอบอยู่บ้านจ้ะเพราะว่านางจะได้เบิ่งว่านางตอบเพิ่นไปแล้วไปนางต้องได้ติ๊กชื่อผู้ใหม่จังซี่นะจ้ะผู้เก่านั้นพอเฮ็ดได้อยู่จ้ะพอจำได้แล้วแต่ว่าผู้ใหม่น่ะจำบ่ได้จ้ะก็เลยว่า ไม่มีผู้ใดเป็นคือนางบ่ซัวมีผู้ติดตามหลายกันแฮ่งสิยากก็นี่แฮ่งสิห่างกันไปแล้วค่ะเนาะหมู่เก่าเนาะหมู่เก่าก็อย่าน้อยใจแล้วจ้ะนางก็ทยอยตอบไปคือกัน สำหรับคลิปนี้นางก็เว้าหลายอีหลีนางอยากเว้าจะนางลืมเว้า พอเฮ็ดคลิปไปแล้วเสียนางก็สิจบนางก็ลืมนางก็เลยต้องเงินมาเว้าจังซี่จ้ะมาเว้าให้ฟังว่า อย่าฟ้าวน้อยอกน้อยใจจังไดก็ต้องได้ไป ติดตามกันคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่คันบ่มีเพื่อนเก่าเฮาก็บ่มาฮอดมื้อนี้จ้ะคันเฮาบ่มีเพื่อนใหม่เฮาก็ไปต่อบ่ได้คือกันจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นางเอกฟินแลนด์คือกันนะจ้าสวัสดีจ้า